ครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับ พุธที่ยี่สิบเจ็ดตุลาหกสี่ครับผม นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ มีสินค้ามาเสนอ ให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งนำกันครับผมนะครับ สำหรับควายแม่สาวตัวน้อยตัวนี้นะครับ อายุเขาอยู่ห้าเดือนหกเดือนครับผมห้าสิเข้าหกเดือนนะครับ ความสูงเขาอยู่ที่ร้อยสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครับผมนะครับ เป็นควาย ลำโตดีนะครับอัตลักษณ์ชัดเจน นะครับ เพราะว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องป้องขาขาวนะครับ โดยเฉพาะขาเขานี่เป็นควายขาใหญ่นะครับใหญ่เกินโตนะครับ สำหรับควายแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ ใหญ่เกินโตนะครับ เบิ้งแผ่นหลังครับผมเบิ้งแผ่นหลังนะครับ ตะแคร่หลังสวยนะครับ ตะแคร่หลังสวยนะครับนาโนกระบาลใหญ่นะครับ เป็นควายลำโตดีอ่างลึกครับผมนะครับอ่างลึกหนา นะครับสำหรับผู้ที่เอาไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับผมสำหรับควายเกรดนี้ราคานี้นะครับ ถ้า เต็มควายแล้วอายุปีหนึงนี่บ่ต้องห่วงเลยครับราคาสำหรับควายตัวนี้นะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนมากครับครับผมนะครับ ท้ายเขาเป็นควายท้ายสวยนะครับเด้อท้ายสวยลำโตดีครับผม เอาเว้ามาพอสมควรแล้วครับผมวิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผมนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ สำหรับควายเกรดนี้ราคานี้ผมว่าน่าซื้อนะครับน่าเอาไปพัฒนานะครับ ถ้าเขาเต็มควายประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ ราคาสิบ่ได้อยู่ซ้ำนี้ครับผมสำหรับควายตัวนี้นะครับ สำหรับผู้สนใจในสินค้าแล้วนะครับทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ ขนาดกล้วยน้อยอายุซ้ำนี้ยังมีความสูงซ้ำนี้ครับผมร้อย สิบแปดสิบเก้ายี่สิบประมาณนี้แหละครับผมนะครับท้ายดีท้ายสวยครับผมนะครับ หางดีนะครับหางสวยนะครับ ลำโตดีครับผมเอาถ้าผู้ใดสนใจแล้วครับผมผู้ใดสนใจแล้วนะครับ ก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผมจึงกล่าวคำว่าหวัดดีครับ